ไปพี่มีในข้อสอบแผ่นหนึ่งมาให้ดูเล่นๆนะฮะเขาบอกว่ากำหนดให้ f(x) เท่ากับก้อนนี้นะครับ แล้วเขาให้หา f ของ f ของ f ลบหนึ่งส่วนสามทำยังไง เราจะไล่จากก้อนนี้มานะฮะ f หนึ่งส่วน f ลบหนึ่งส่วนสามเนี่ย มันอยู่ในช่วงไหนครับ ใส่ f น้อยกว่าใช่ไหมครับ อยู่ช่วงบนก็จะได้เป็น x ส่วนลบหนึ่งส่วนสามเท่ากับลบสามนะฮะ ก้อนนี้หายไปแล้วนะฮะตัดทิ้งไป เดี๋ยวงง เดี๋ยวงง ต่อไปหา f ของลบสามเอาไปใส่ f มากกว่าแล้วช่วงล่างนะครับหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนลบสามก็จะได้เป็นสามลบสองส่วนหกก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนหกนะครับ ได้หนึ่งส่วนหกแล้ว อ้าวเหลือก้อนเดียวเท่านั้น f หนึ่งส่วนหกช่วงไหนครับ ช่วงไหน น้อยกว่านะฮะเลือกเลือกช่วงบนก็ได้เป็น เอเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหกก็ได้เท่ากับหกพอตอบแล้วนะครับ ไม่จะบอกว่ามาจากไหน โอเคครับ